ครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของงบการเงินส่วนบุคคลตัวแรกนะครับ นั่นก็คืองบดุลส่วนบุคคล หรือว่าภาษาอังกฤษนะครับก็คือ personal balance sheet นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านใดมีความรู้หรือได้เคยศึกษาทางบัญชีของธุรกิจมาบ้าง ก็จะรู้ว่าทางธุรกิจเองก็มีงบดุลนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น balance sheet เหมือนกันนะครับ แต่นี้พอเป็นงบดุลส่วนบุคคลเราก็เติมคำว่า personal เข้าไป นะครับ งบดุลส่วนบุคคลก็จะเป็นงบแรกที่เราจะเอามาใช้จัดระเบียบข้อมูลเชิงตัวเลขของเราเนี่ยให้สามารถเอามาวิเคราะห์เอามาวางแผนการเงินได้ต่อไปนะครับ หลักๆแล้วเนี่ย งบดุลส่วนบุคคลเนี่ยหน้าที่ของมันก็คือใช้แสดง ฐานะการเงินของบุคคลครับฐานะการเงินเนี่ยถ้าจำได้ในตอนที่แล้วผมจะบอกว่าข้อมูลเชิงตัวเลขเนี่ยมันมีเงินนิ่งกับเงินที่ไหล อันเนี้ยคือ มันจะนับมันจะเป็นงบที่เอามาใช้จัดการพวกเงินที่อยู่นิ่งๆนะครับเพราะว่าฐานะการเงินเนี่ยมันก็คือเงินนิ่งนี่แหละครับฐานะคือบอกว่าเรามีสินทรัพย์ อะไรบ้างมูลค่าเท่าไหร่ เรามีหนี้สิน อะไรบ้างมูลค่าเท่าไหร่นะครับก็ก็จะเป็นเรื่องของฐานะ ถามว่าพอทำงบดุลออกมาสิ่งที่เราจะได้ก็คือ ผลลัพธ์ของการบริหารการเงินในอดีตของเราอะครับว่า เดิมทีเราไปทำอะไรไว้เราไปซื้ออะไรไว้ซื้อสินทรัพย์อะไรไว้หรือไปก่อหนี้อะไรไว้เนี่ยมันก็จะมาสะท้อนในงบดุลที่เราทำนะครับนะครับตัวนี้มันก็ใช้ประเมินได้ว่าเอ๊ะเราจัดการมาดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งของงบดุลก็คือมันจะเป็นข้อมูล snapshot หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือเป็นการเหมือนเหมือนถ่ายรูปนะครับ เหมือนเป็นการถ่าย เก็บเอา ฐานะการเงินของเราณวันใดวันหนึ่งเนี่ยสังเกตว่าผมจะเขียนว่าณวันที่จัดทำงบดุลใช่ไหมครับณวันใดวันหนึ่งหมายความว่าทำวันนี้ก็ได้งบดุลหน้าตาแบบหนึ่งนะครับสมมติว่าวันรุ่งขึ้นเราไปขายสินทรัพย์บางอย่างทิ้ง วันถัดมาทำงบดุลใหม่หน้าตาของงบดุลมันก็ต่างไปจากเดิมแล้วก็คือ มันจะ capture ได้แค่เงินนิ่งๆณวันที่เราทำนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นลักษณะโดยทั่วไปของงบดุลนะครับพอจะพูดถึงงบดุลเนี่ยเราก็ต้องมารู้จักสมการงบดุลครับซึ่งเป็นสมการที่ คลาสสิกผมเชื่อว่าหลายคนท่องได้นะครับยิ่งถ้าคนที่รู้จักบัญชีธุรกิจเนี่ยก็จะท่องกันอยู่เสมอว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกถ้าเป็นภาษาธุรกิจเราก็จะบอกว่าบวก ทุนนะครับ บวกทุนหรือว่า ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับแต่ว่าในสำหรับงบดุลส่วนบุคคลเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าทุนนะครับเราจะเรียกมันว่าเป็น net worth หรือว่าความมั่งคั่งสุทธินะครับ ก็จะประกอบด้วยสินทรัพย์ เท่ากับหนี้สินบวกความมั่งคั่งสุทธินะครับหรือว่า asset เท่ากับ liabilities บวก net worth นะครับ จะที่เราไม่เรียกว่าทุนก็เพราะว่ามันมัน มันคำว่าทุนมันไม่ค่อยสื่อเท่าไหร่ครับทุนมันเหมือนกับว่าเราเอาเงินมาลงทุนแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เอาเงินไปลงทุนตรงนี้มันคือชีวิตของเราเขาก็เลยเรียกกันว่ามันเป็นความมั่งคั่งของเรานะครับที่สุทธิจากหนี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่า ใครคุ้นเคยกับบริการพวกการเงินของแบงก์หรือของสถาบันการเงินที่เป็น private banking คือการเงินของคนที่ มีฐานะหน่อยเนี่ยก็จะได้ยินเคยอาจจะเคยได้ยินคำว่า high net worth high net worth ถ้าเป็นสากลนะครับเขาก็พูดถึงคนที่มีเงิน หนึ่งล้าน ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นไปก็เรียกว่าลูกค้า high net worth ก็คือลูกค้าที่ความมั่งคั่งสูงหรือถ้าใคร บอกว่ามีเงินตั้งแต่สามสิบล้าน ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น ultra ultra high net worth นะครับ ก็คือ เราจะใช้ตัวย่อว่า เอช เอ็น ดับเบิลยู เนี่ยนะครับ ultra high net worth ก็คือมีความมั่งคั่งสุทธิสูงมากนะครับก็แต่ว่า อันนี้ก็เล่าให้เป็นความรู้ว่า net worth net worth เนี่ยเราเจอในชีวิตประจำวันหรือเปล่าก็อาจจะเจอตรงนี้ครับคำว่า high net worth นะครับก็ดูที่ความมั่งคั่งสุทธิถามว่าสมการนี้ เขาบอกอะไรเราครับ จริงๆหน้าที่ของมันก็คือบอกว่าอ่ะส่วนหนึ่งก็คือ มันกำลังพูดถึงการดุลกันนะครับ ดุลหมายความว่า มีความ เท่ากันอยู่ หมายความว่าฝั่งซ้ายคือสินทรัพย์นะครับจะต้องเท่ากับฝั่งขวา นะครับทำยังไงก็ต้องเท่ากันนะครับ เซนส์ของความเท่ากันเนี่ยมันบอกอีกอย่างหนึ่งครับว่าสินทรัพย์เนี่ย มาจาก ไหนนะครับมาจากไหนนี่คือมาจากวิธีการไหนหรือเป็นของใครก็ได้นะครับมาจากไหนอย่างเวลาเราไปซื้อสินทรัพย์เนี่ยเราเลือกได้ หลักๆสองแบบนี่นะครับแบบหนึ่งคือถ้าใช้เงินตัวเองนะครับใช้เงินตัวเองตัวอย่างเช่น เราไปซื้อสินทรัพย์อ่าเช่นซื้อบ้านนะครับ บอกว่าซื้อบ้านมูลค่าสักสามล้านเนี่ยใช้เงินตัวเองหมดเลยมันก็จะ ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ net worth นะครับเป็นเงินของเราหมดเลยก็จะบันทึกว่าสินทรัพย์มีมูลค่าสามล้าน อ่า net worth มีมูลค่าสามล้านหนี้สินก็เป็นศูนย์สังเกตตรงนี้ก็ดุลนะครับอ่าผมผมลองยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้นะครับ ปกติงบดุลเนี่ย เวลาเราทำกันเราจะนิยมเขียนเป็นแบบนี้ครับเป็นเป็น ตารางที่มีสองฝั่งสะท้อนกันสมดุลกันคือฝั่งซ้าย กับฝั่งขวาเนี่ยยอดรวมจะต้องเท่ากันนะครับแต่สังเกตว่าฝั่งซ้ายจะมีแค่สินทรัพย์อย่างเดียวส่วนฝั่งขวาก็จะมีหนี้สินกับ net worth คือความมั่งคั่งสุทธินะครับเพราะฉะนั้นผมยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างเรื่องบ้านไปครับหรือเอาคอนโดก็ได้นะครับ เราซื้อคอนโดมาเนี่ยเราก็ลงไปในงบดุลนะครับตัวอย่างเช่นลงว่าคอนโดเนี่ยมูลค่า สามล้านบาท นะครับถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้กู้เลยนะครับ หนี้ สินของเราตรงนี้มันก็คือศูนย์บาทนะครับ แต่ว่า net worth ของเราเนี่ย แสดงว่าเราซื้อด้วยเงินสดคอนโดเนี้ย เรามันเป็นของเราทั้งหมดเนี่ย net worth ตรงนี้มันก็จะเป็น สามล้านนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของงบดุลแบบที่เราซื้อด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับแต่อย่างที่บอกว่า มันที่บอกว่าสินทรัพย์มาจากไหนเนี่ยมันสามารถมาจากหนี้ได้ด้วยนะครับในเคสคลาสสิกที่เจอกันเนี่ย ก็จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนี้หรอกคนจะซื้อคอนโดนะครับคงไม่ใช้เงินตัวเองทั้งหมดนะครับก็อาจจะเป็นอย่างนี้ได้ครับ คอนโด มูลค่าสามล้าน เราบอกว่าเรากู้ครับ เงินกู้ ซื้อ คอนโด ตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเรากู้ไปสองล้านเจ็ดนะครับ คือเราจ่ายเองนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามแสน หน้าตาของงบดุลก็จะเป็นอย่างนี้ครับถามว่าอันนี้มันจะบอกว่าอะไรลองดูนะครับยอดรวมล่างสุดเนี่ยยอดรวมตรงนี้คือสามล้านถูกไหมครับ ขณะเดียวกันยอดรวมของฝั่งเนี้ยเอาสองล้านเจ็ดบวกกับสามแสนเนี่ยยอดรวมมันก็คือสามล้านเหมือนกัน อันนี้คือลักษณะของงบดุลนะครับเป็นลักษณะของงบดุล มันบอกว่าคอนโดเนี้ยได้มาจากไหนนะครับส่วนหนึ่งก็คือได้เพราะเราไปกู้มานะครับสองล้านเจ็ด แล้วก็ประกอบกับเงิน ของเราเองอีก สามแสนนะครับดังนั้นเวลาเราไปเห็นคนที่เขาบอกว่าเอ่อเราเห็นคนที่มีคอนโดสามล้านเนี่ยเราจะบอกว่าโอ้คนนี้รวยสามล้านอาจจะยังไม่ได้นะครับต้องไปดูว่าเขาเขาได้มายังไงถ้าเป็นอย่างเคสแรกอย่างนี้ครับทั้งหมด มาจาก net worth ของเขาคือมาจากเงินของเขาเองหมดก็จะบอกว่าคนนี้รวยสามล้านผมก็คิดว่าบอกได้นะครับแต่สำหรับรายนี้ครับรายที่กู้ด้วยสองล้านเจ็ดเนี่ยก็ต้องบอกว่าณวันนี้ net worth หรือว่า wealth ความมั่งคั่งสุทธิของเขาเนี่ยมันแค่สามแสนเองแหละที่เราเห็นว่าเขามีคอนโดสามล้านเนี่ยนั่นเพราะว่าเขาเป็นหนี้อยู่อีกสองล้านเจ็ดนะครับอันนี้สาธิตให้ดูแบบ แบบง่ายๆครับว่า งบดุลเนี่ยแบบที่มีสินทรัพย์เดียวเป็นยังไงนะครับสังเกตว่าพอพอมีสินทรัพย์มากขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างว่าผมเขียนเอารถเข้าไปอีกนะครับ รถยนต์ บอกว่ารถยนต์เนี่ยมูลค่าหนึ่งล้านนะครับ รถยนต์ก็เช่นกันเราซื้อเงินสดหรือเปล่าก็ต้องดูอีกสมมุติว่าเราไปดาวมา เช่นดาวมา สองแสน เนี่ย ก็คือเป็นเงินของเราเอง สองแสน net worth ตรงนี้มันก็จะ บวกมาอีก สองแสน นะครับ ใช่ไหมครับแล้วก็ มันก็จะเป็นหนี้อีกประมาณ สัก แปดแสน นะครับอันนี้อันนี้เขียนแบบง่ายๆนะครับหนี้ หนี้รถนะครับก็ แปดแสน สังเกตรวมกันเดี๋ยวก็ต้องดุลนะครับเพราะว่าฝั่งนี้สามล้านบวกหนึ่งล้านรวมเป็นสี่ล้านใช่ไหมครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันมันก็จะเปลี่ยนเป็นหนี้ตรงนี้ก็จะรวมเป็นเท่ากับสามล้านห้าละนะครับส่วน net worth ตรงนี้ก็รวมกันก็จะเป็น ห้าแสน นะครับจับสามล้านห้ารวมกับห้าแสนก็จะกลายเป็น สี่ล้านเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างของ ของการเขียนงบดุลแบบง่ายๆนะครับความจริงเราก็แค่ลงไปครับว่ามีสินทรัพย์อะไรบ้างแล้วเป็นหนี้อะไรอยู่บ้างมันมันก็จะ ส่วนที่เหลือจากหนี้นะครับเราก็เรียกว่าเป็น net worth หมดละนะครับเอ่อ net worth คือส่วนที่ส่วนที่เหลือครับ นั่นคือถ้าเราจะทำจริงๆเราก็ list รายชื่อสินทรัพย์ของเราลงไปทั้งหมดครับ list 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 ลงไปว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ไปดูครับว่า เรามีหนี้อะไรบ้างที่ที่ยังคงค้างอยู่ก็ list รายการหนี้ลงมา ส่วนที่เป็นส่วนต่างระหว่างสินทรัพย์และหนี้เนี่ย ก็ลบออกมาก็จะกลายเป็น net worth แล้วครับว่านั่นแหละคือส่วนของเราที่เราเป็นเจ้าของจริงๆนะครับ คำถามหนึ่งซึ่งเป็นคำถามสำคัญมากเกี่ยวกับงบดุลก็คือเวลาเราเอามาบันทึกเนี่ย เราจะใช้ ค่าไหนหรือมูลค่าไหนมาบันทึกครับผมถามงี้ครับควรบันทึกมูลค่าสินทรัพย์ในงบดุล ของเราด้วยมูลค่าใด อันนี้มีประเด็นมากเลยนะครับ กอไก่ ซื้อมาเท่าไหร่ก็บันทึกไปเท่านั้นแหละตัวอย่างเช่นซื้อบ้านมาสามล้านก็บันทึกไปสิสินทรัพย์มูลค่าสามล้าน อันนี้เป็นแบบหนึ่งผมเรียกตรงนี้ว่าบันทึกโดยใช้ cost นะครับใช้ต้นทุนในอดีตซึ่ง วันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะอันนี้ข้อกอไก่ หรือข้อขอไข่ ถ้าวันนี้ขายได้เท่าไหร่เนี่ยก็บันทึกค่านั้นแหละแต่ต้องมีคำว่าคิดว่านิดนึงเพราะเราคงยังไม่ได้ไปขายใช่ไหมครับ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นราคา ตลาดนะครับ market value อันนึงบันทึกต้นทุนง่ายๆทุกคนรู้หมดว่าซื้ออะไรมาเท่าไหร่ซื้อรถมาเท่าไหร่นะครับ market value อันนี้ยากขึ้นโอ้ต้องไปคิดอีกว่าเอ้ยถ้าขายวันนี้จะได้เท่าไหร่นะซึ่งสองตัวนี้อาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับ ถัดมาอันนี้มีตัวมาให้งงอีกเอ้ยในเมื่องงไม่รู้ใช้ค่าไหนนี่บันทึกค่าที่ต่ำกว่าไว้ก่อนก็คือบันทึกแบบ conservative ระมัดระวังไปเลยนะครับ ไม่ต้อง ก็เอามาทั้งสองค่านั่นแหละค่าไหนต่ำกว่าก็บันทึกไว้เผื่อไว้ก่อนนะครับ สังเกตกขอคอ โอ้ มันก็มีเหตุผลของมันว่าอันนี้ก็น่าจะถูกอันนี้ก็น่าจะถูกอันนี้ก็น่าจะถูกเลยมีงองูอีกครับถูกทุกข้อ ถูกทุกข้อก็คือเอ๊ะหรือว่าอ๋องบดุลมันเป็นงบส่วนบุคคลไงแสดงว่าไม่มีมาตรฐานหรอกนะครับ เราอยากบันทึกค่าไหนก็บันทึกไปเถอะเอาที่เราเข้าใจก็แล้วกันนะครับ ตายแล้วครับทีนี้ มันเหมือนกับ กขคงก็ถูกหมดเลยแล้วจริงๆการบันทึกงบดุลมันควรจะบันทึกด้วยอะไรกันแน่ นะครับผมขออนุญาตเฉลยเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า participate กับท่านไม่ได้นะครับคุยกันแบบผ่าน YouTube นี่มันก็เหมือนพูดคนเดียวต้องพูดเองตอบเองนะครับ ที่ นิยมและแนะนำว่าเป็นวิธีการที่เหมาะกับการบันทึกที่สุดคือข้อขอไข่ครับ ถามว่าทำไมถึงเป็นข้อขอไข่ครับ เพราะว่าผมย้อนย้อนไปดู วัตถุประสงค์ของงบดุลนิดนึงนะครับก็คือเป็นการแสดงฐานะ การเงินเป็น snapshot ณวันที่จะทำงบดุลคือเราอยากจะ ได้ความเป็นปัจจุบันที่สุดครับ ความเป็นปัจจุบันที่สุด เพราะว่าหลายๆอย่างก็มีข้อเสียครับถ้าใช้ราคาในอดีตยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเราเลือกจะบันทึกแบบซื้อมาเท่าไหร่ก็บันทึกไปเท่านั้นเนี่ยเราซื้อรถยนต์มานะครับ คอสที่ซื้อเนี่ย มันคือหนึ่งล้านบาทนะครับ สมมติว่าเนี่ยหนึ่งล้านบาทซื้อมา เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยหนึ่งล้านบาทนะครับ ถ้าเราเลือกที่จะบันทึกด้วยคอสหรือต้นทุนเนี่ยใส่ไปล้านบาทนะครับ ผลคือจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะเกิดภาพว่า เราจะนึกว่าเรามีสินทรัพย์เยอะ แต่ความเป็นจริงเนี่ย market value หรือว่าราคาประเมินราคาตลาดณปัจจุบันเนี่ย ถ้าเอารถรุ่นนี้ไปขายเนี่ยจริงๆไปขายตามเต็นท์หรือประกาศขายมือสองเนี่ยมันขายได้ห้าแสนเท่านั้นแหละ นะครับดังนั้น การที่เราเลือก การที่เราเลือกแบบ ที่จะบันทึกด้วยต้นทุนเนี่ยมันก็จะไม่สะท้อนความเป็นจริงแล้วเราจะเห็นภาพฐานะของตัวเองผิดเพี้ยนไปนะครับหลักการเขาก็อยากให้ ได้ความเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับที่เขียนว่าขายวันนี้ได้เท่าไหร่ก็เพื่อจะบอกว่า เพราะว่าบางครั้งเรามีความจำเป็นที่จะต้อง convert หรือแปลงสินทรัพย์ตัวนี้เป็นเงิน มันก็จะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วจะแปลงได้เท่าไหร่นะครับส่วนไอ้เรื่องบันทึกค่าที่ต่ำกว่าไว้ก่อนอันนี้ก็มีประเด็นนะครับ เพราะผมมองอ่ะเอาเปลี่ยนใหม่นะครับไม่ใช่รถยนต์นะครับ ไม่ใช่รถละลองลองมาดูในนี้ครับผมเปลี่ยนเป็นบ้านแทนนะครับ บ้านนี่ก็จะตรงข้ามกับรถ สมมุติว่า เราไปซื้อบ้านมานะครับผมให้ดูราคาคอสก่อนนะครับ สมมุติว่าบ้านเนี่ย เอานะ เอาเป็นปีแล้วกันนะครับสมมุติว่า เราซื้อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยนะครับ เป็นงบดุลนะปีสองห้าห้าห้านะครับตอนเราซื้อเนี่ยเราบอกว่าบ้านมันสามล้านนะครับณวันนั้นนะครับปีสองห้าห้าเราบอกว่า ยกตัวอย่างเช่น เอาเป็นว่าเราซื้อสดแล้วกันนะครับ เราซื้อสดหนี้ หนี้สินตรงนี้สองห้าห้าห้า มันก็ไม่มีนะครับความเป็นจริงเราคงไม่ซื้อสดใช่ไหมครับ net worth วันนั้นเนี่ย ปีสองห้าห้าห้า มันก็คือสามล้านเพราะว่าเราซื้อด้วยเงินสด นะครับ อันเนี้ย ถ้า แต่ ราคาบ้านเนี่ยมัน ส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นใช่ไหมครับสมมติว่าณปีสองห้าห้าเจ็ดเนี่ยเรามาทำงบนี้อีกครั้งเนี่ย เราไปประเมินนะครับว่า ดูดูแล้วทำเลตรงนี้หรือเห็นเขาประกาศขายมือสองบ้านสเปคเดียวกับเราทำเลเดียวกับเราเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนี้เขาซื้อกันที่สี่ล้านแล้วนะครับ เราก็มีทางเลือกแล้วครับว่า เอ๊ะ กลับไปที่คำถามครับบันทึกค่าที่ต่ำกว่าไว้ก่อนก็คือเลือกสามล้าน หรือ ตามใจก็ ถูกทุกข้ออะไรเงี้ยอันนี้ก็ อันนี้ทำมาหลอกเห็นๆเลยนะครับ <laughs> จริงๆไม่ถูกทุกข้อครับเลือกได้อย่างเดียวนะครับ อย่างในเคสเนี้ย จริงๆแล้วที่ถูกที่ควรนะครับก็คือมาใช้ค่านี้นะครับใช้ค่าที่เป็นค่าที่เป็นปัจจุบันที่สุดหรือเป็นราคาตลาดที่สุดนะครับในเคสเนี้ยก็จะเห็นว่า net worth เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสี่ล้านละ จะเห็นเลยนะครับว่าเราอยู่เฉยๆนะครับโดยที่ไม่ทำอะไรเลย กับสินทรัพย์ของเรานะครับเชื่อไหมว่างบดุลเองเนี่ยหรือ net worth ของเราเองก็เพิ่มขึ้นได้หรือลดลงได้นะครับเพราะว่าตรงนี้แหละครับมันมีการปรับให้เป็นราคาตลาด ในทุกๆครั้งที่เราทำงบดุลนะครับดังนั้นเวลาบางทีเราไปซื้อสินทรัพย์ที่มันเติบโตได้หรือมันมีการเพิ่มขึ้นในมูลค่าเนี่ย net worth ของเรามันก็จะโตขึ้นไปด้วยนะครับก็คือรวยขึ้นไปด้วยนั่นเอง นะครับอันนี้ให้ดูเบสิกงบดุลแบบ ทำแบบง่ายๆก็คือยังไม่มี detail มากนะครับแต่บอกเลยว่าการบันทึกเป็นรายการอย่างเงี้ยครับค่อยๆบันทึกลงมาเรื่อยๆบันทึกลงมาเรื่อยๆเนี่ย เท่านี้จริงๆก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับเราก็เห็นว่าเรามีสินทรัพย์อะไรบ้างมูลค่าเท่าไหร่มีหนี้เท่าไหร่ แต่ว่าในการวางแผนการเงินนะครับ เราจะ เราอยากจะวิเคราะห์ให้เป็นระบบกว่านั้นครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการจัดกลุ่มข้อมูล การจัดกลุ่มข้อมูลเนี่ย งบดุลส่วนบุคคลจะสามารถจัดได้แบบนี้ครับ ผมบอกได้เลยว่าระหว่างการ list สินทรัพย์มาโดยที่ไม่จัดเข้ากลุ่มกับการจัดเป็นกลุ่มๆแบบนี้การจัดกลุ่มนี้มีประโยชน์กว่าเยอะมากครับ มันบางทีมองเร็วๆสามารถ ประเมินได้ทันทีว่าคนคนนี้หรือเราเนี่ยมีฐานะการเงินเป็นยังไงจัดการเงินมาเป็นยังไงดีไม่ดีนะครับ ลองดูครับว่า ถ้าจะแบ่งกลุ่มเขา มีแนวทางในการแบ่งกลุ่มสินทรัพย์ได้ยังไงโดยเฉพาะฝั่งสินทรัพย์อันนี้สำคัญนะครับ สังเกตนะครับกลุ่มเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะครับหนึ่ง สอง สาม กลุ่มที่หนึ่งเราเรียกว่า liquid asset หรือว่าสินทรัพย์สภาพคล่อง นะครับ ลักษณะพิเศษของกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วๆครับ ปกติก็จะใช้เกณฑ์ เช่น เกณฑ์หนึ่งปี ไม่เกินหนึ่งปีเป็นเป็นเป็นเกณฑ์ อะไรก็ตามที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้ หรือมีความคล่องพอเนี่ยที่จะแปลงเป็นเงินสดได้ในเวลาน้อยกว่าหนึ่งปีเนี่ยเราก็นับเป็น liquid asset นะครับ ถามว่าพวกนี้ การแบ่งกลุ่มนี้มีประโยชน์ยังไงครับ มันแบ่งปุ๊บบางทีเห็นเลยนะครับว่า โอ้บางทีเรามี liquid asset น้อยเกินไปนะ ถ้ามีน้อยเกินไปจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันตึงมือ มีความเสี่ยงเยอะที่จะ short เพราะว่าสินทรัพย์กลุ่มที่สองที่สามเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นว่ามันแปลงเป็น cash ได้ยากแล้วครับ ดังนั้นมันมีแนวโน้มว่าเอ๊ะเราอาจจะต้องไปกู้ อาจจะต้องไปใช้ personal loan หรือบัตรเครดิตหรือเปล่านะครับ มีน้อยก็เป็นโทษ มีมากก็เป็นครับ บางคนเนี่ย liquid asset บวมเป่งเลยครับ หมายความว่าสินทรัพย์เนี่ยโดยรวมร้อยบาทเนี่ยมันอาจจะมาอยู่ที่ liquid asset ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ บาท ซึ่งถือว่าสูงมาก คนเราอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นต้องถือสินทรัพย์คล่องๆสูงขนาดนั้น เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เมื่อถือสินทรัพย์คล่องๆเนี่ยมันจะมักจะแลกไปด้วยดอกเบี้ยที่ ต่ำกว่า หมายความว่าผลตอบแทนมักจะต่ำครับ ผลก็คือเราจะถูกเงินเฟ้อกินอำนาจซื้อไปเรื่อยๆนะพอแบ่งปุ๊บเริ่มวิเคราะห์ได้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างที่เป็น liquid asset ก็เช่นเงินสดในกระเป๋าตังค์เราเงินฝากออมทรัพย์ พวกกองทุนรวมตลาดเงิน Money Market Fund ต่างๆ ก็เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองนะครับ เราเรียกว่า investment asset หรือว่าสินทรัพย์เพื่อการลงทุน สังเกตลักษณะกลุ่มนี้ก็จะแตกต่างจากกลุ่ม liquid asset เลยครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เราเรียกว่ามี growth potential ครับ คือ มันมีแนวโน้มที่จะสามารถเติบโตได้ หรือที่จะจ่ายปันผลจ่ายดอกเบี้ย จ่ายรายได้ออกมาให้เราได้ค่อนข้างดี นะครับ investment asset เนี่ยก็เช่นกันมันสามารถใช้บอกได้ว่าคนคนนี้หรือเราเนี่ย มีแนวโน้มที่จะรวยขึ้นไหม หรือมีการจัดการเงินมาดีไม่ดียังไงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบางคนมีหมดนะครับ มีพันธบัตร มีตราสารหนี้มีมีหุ้น มีกองทุนรวม มี แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ มีกรมธรรม์ประกันชีวิต มีสินทรัพย์ลงทุนอื่นๆ ก็จะเห็นว่า อ๋อ คนนี้ลงทุนมาหลากหลายเลย ก็อาจจะถือว่า เออ มีการจัดการเงินมาพอสมควร นะครับ หรือบางคนบอกในส่วนของลงทุนเนี่ยทุ่มลงหุ้นสามัญหมดเลยอย่างเงี้ย ก็อาจจะบอกว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง aggressive นะครับ หรือจริงๆแล้วเราลืมคำนึงเรื่องของการกระจายความเสี่ยงไปหรือเปล่า นะครับ ก็ต้องดูอีกทีว่าจัดมาเนี่ยดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วการการที่เราแบ่งกลุ่มนี้จะเห็นว่า เรา เวลของเรามีแนวโน้มจะโตขึ้นไหมนะครับ ถ้ามีสินทรัพย์กลุ่ม investment asset ที่เยอะพอสมควรเนี่ยว่าก็เป็นสัญญาณที่ดี พอจะบ่งชี้ว่าเรามีแววเศรษฐีเหมือนกัน นะครับ ถัดมากลุ่มที่สาม personal asset หรือสินทรัพย์ใช้ส่วนตัว ทำไมต้องแยกออกมาต่างหากครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ลักษณะของเราส่วนใหญ่คือเราจะ hold มัน ไป ไปเรื่อยๆครับ คือ hold เป็นแบบ infinity คือ infinite holding period เลยคือ ถือไปเรื่อยๆ มักจะไม่ไม่ขายออกมาเว้นแต่จำเป็นจริงๆนะครับ เช่นบ้านรถเครื่องประดับหรือของมั่นอะไรต่างๆเนี่ยทำไมต้องแยกกลุ่มนี้ออกมาครับ ก็เพื่อจะบอกว่า กลุ่มนี้ มันยังไงเราก็ไม่แตะมันนะถ้าจะจัดการก็เรียกว่าจัดการได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็หลายๆอย่างก็ อาจจะเป็นของแทนใจบ้าง เช่นของมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อันนี้จัดการได้น้อย บางทีเนี่ยถ้าเราไม่จัดการเงินโดยทั่วไปนะครับสำหรับคนไทยหรือคนคนทั่วไปก็ช่างในต่างประเทศ ก็มักจะไม่บวมที่ liquid asset ก็มาบวมที่ personal asset นะครับส่วน investment asset อาจจะไม่ค่อยมี หรือมีก็จัดแบบ ไม่ได้เป็นระบบเท่าไหร่นะครับ สังเกตพอแบ่งแบ่งแบ่งกลุ่มตรงนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับ ถัดมามาดูฝั่งหนี้สินบ้างครับ หนี้สินเนี่ย เเราก็ จะแบ่งเป็นหนี้สั้นกับหนี้ยาวครับหนี้สั้นก็ใช้เกณฑ์เดียวกันครับ ก็เกณฑ์หนึ่งปีเหมือนกัน คือหนี้ที่มันใกล้ครบกำหนดในหนึ่งปี เราก็นับว่าเป็นหนี้ระยะสั้น นะครับ เช่นหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล หรือว่าส่วนของหนี้สินระยะยาว เช่นพวกค่างวดรถค่างวดบ้านที่เราต้องจ่ายคืนเขาในปีหนึ่งเนี่ยทำไมต้องแบ่งตัวนี้ออกมาครับ แบ่งเพื่อให้เห็นความเร่งครับ มันมีความเร่งของมันอยู่ ความเร่งที่นี้คือ ยังไงซะ เราใกล้แล้วแหละที่จะต้องจ่ายตรงนี้ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องเตรียมแล้ว ปกติก็จะเตรียมให้ match กันนะครับ liquid asset กับหนี้สินระยะสั้นเนี่ยก็จะต้องพยายาม match กัน เพราะว่ามันหนึ่งปีหนึ่งปีเหมือนกัน บางทีเราไม่ได้แยกหนี้สั้นออกมาเนี่ย เราเอาเงินไปทุ่มอยู่ใน investment asset กับ personal asset ซึ่งมักจะเป็นระยะยาวหมดเลยเนี่ย เราก็จะมีปัญหาไม่สามารถ service หรือใช้คืนหนี้ระยะสั้นได้ นะครับหนี้สั้นอีกแบบหนึ่งที่พอแบ่งกลุ่มแล้วจะเห็นเลยถ้ามีกลุ่มนี้เยอะๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีสินเชื่อบุคคลเยอะๆ มีบัตรเครดิตเยอะๆเนี่ย หมายถึงว่ามีหนี้บัตรเครดิตเยอะๆนะครับ ไม่ใช่จำนวนบัตรนะครับ ก็อาจจะบ่งชี้ว่า โห เรากำลังก่อหนี้ที่ต้นทุนสูงนะ เพราะภาระดอกเบี้ยของหนี้ระยะสั้นส่วนไหนจะสูงนะครับ แล้วมักจะเป็นหนี้ที่เกิดจากการบริโภค คือเราอาจจะมีแนวโน้มใช้จ่ายเกินตัวหรือเปล่า มันก็จะเริ่มวิเคราะห์ได้เลยเห็นไหมครับ ถัดมามาดูหนี้ระยะยาว ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นหนี้ที่คุณภาพดีหน่อย เช่นหนี้บ้านอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นหนี้ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้เราสามารถซื้อสินทรัพย์ใหญ่ ได้โดยที่ไม่ต้องรอนานเกินไป นะครับ พวกนี้ก็พอว่าหยวนหยวนนะครับ มีได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยหรือตัว I interest เนี่ยก็มีแนวโน้มต่ำกว่ากลุ่มแรกกลุ่มระยะสั้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็น net worth ความมั่งคั่งสุทธิ อันนี้แบ่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นมันเกิดจากการเอาสินทรัพย์ทั้งหมดใช่ไหมครับ ลบด้วยหนี้สินทั้งหมดก็จะเหลือเป็น net worth ละว่าสุดท้ายมัน retain หรือว่าเหลือถึงเราเนี่ยเท่าไหร่ นะครับสังเกตพอแบ่งกลุ่มแล้วมีประโยชน์ขึ้นเยอะนะครับ ผมเลยขอเอามาให้ดูว่า หน้าตาที่งบที่แบ่งจัด เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยก็อาจจะได้หน้าตาแบบนี้ครับ อันนี้เขาจะมีสินทรัพย์สภาพคล่องก็ list มาเลยครับว่าเป็นเงินสดกี่บาท เป็นเงินออมทรัพย์กี่บาท สินทรัพย์ลงทุนอยู่ในอะไรบ้าง อยู่ในสหกรณ์ออมทรัพย์ อยู่ใน แอล ที เอฟ กองทุนรวมหุ้นระยะยาว อยู่ในเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของบริษัท มีประกันชีวิตนะครับ ในที่นี้ใช้มูลค่าเงินสด เพราะหลักการของเราคือเราต้องใช้มูลค่าที่เป็นปัจจุบันที่สุดใช่ไหมครับ มูลค่าเงินสดกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยเราสามารถไปดูได้ในท้ายเล่มนะครับ สามารถเปิดตารางแล้วคำนวณได้ว่า กรมธรรม์ที่เราจ่ายเบี้ยไป กี่ปีแล้วเนี่ย เช่น สาม ปี สี่ ปีแล้วเนี่ย ตอนนี้มูลค่าจริงของมันคือเท่าไหร่ ถ้าเวนคืนวันนี้หรือแปลงเป็นเงินวันนี้จะได้เท่าไหร่ อย่างเคสนี้ก็สมมุติว่าได้แสนหนึ่ง นะครับ สินทรัพย์ใช้ส่วนตัวก็มีบ้านมีรถ นะครับ หนี้สินระยะสั้นก็มีหนี้บัตรเครดิต หนี้สินระยะยาวก็มีหนี้บ้าน มีคนนี้มีหนี้น้อย มีหนี้บ้านอย่างเดียวนะครับ สังเกตพอเราทำอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มอ่านอะไรได้นะครับ ผมทำเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มาให้ดูด้วยครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ที่ผมทำนะครับ มีชื่อเรียกว่า common size analysis นะครับ เป็นการวิเคราะห์ บางทีเราเราเห็นเงิน ห้าแสน เนี้ยเราไม่รู้ว่ามันมากมันน้อยครับ สิ่งที่เราต้องทำคือปรับฐานมันให้มันเป็นฐานเดียวกันครับ ในที่นี้ก็คือเราจะเอา common size เนี่ยคือมาหาฐานร่วมเนี่ย ถ้าเป็นงบดุลเราจะใช้ตัวนี้ครับ สินทรัพย์รวมเป็นฐาน สังเกตนะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงสินทรัพย์รวมเนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเราจะใช้ หกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น เนี่ยเป็นฐานทั้งหมดนะครับ เอา สี่หมื่น ตั้งหารด้วย หกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น ก็จะได้มา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เอา ห้าแสน ตั้งหารด้วย หกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น ก็จะได้มา แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตการทำ common size analysis เนี่ย มันก็จะทำให้เราเห็นได้ว่า อ๋อ เงินส่วนใหญ่ของเรามันไปกองอยู่ตรงไหนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเคสเนี้ยครับ สินทรัพย์ ส่วนใหญ่นะครับ ใหญ่ที่สุดเนี่ย สังเกต ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่บ้านนะครับ ดังนั้น คนนี้ก็ เซนซิทีฟ กับบ้านนะครับ มีรถคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สภาพคล่องก็มีพอสมควรครับ คิดเป็นประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวในซีรีส์ในตอนต่อๆไปเนี่ยจะจะมีบอกครับว่าเท่าไหร่ถึงดี นะครับ สินทรัพย์ลงทุนทั้งหมด จากสินทรัพย์ลงทุนทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งในสี่ของ asset นะส่วนใหญ่ก็อยู่ใน แอล ที เอฟ นะครับ ถัดมาก็เป็น Provident Fund นะครับ เราดูเราอ่านแล้วก็จะสามารถเห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ถามว่า หกล้านหนึ่งนี้เป็นของเขาหมดเลยไหม นะครับ ก็ต้องมาดูที่ฝั่งนี้ครับ เพราะว่างบดุลอย่างที่บอกฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาต้องดุลกัน ฝั่งขวาจะบอกว่า asset ฝั่งซ้ายเนี่ยมันสร้างมาจากอะไรบ้างนะครับ สังเกต ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาจากหนี้ครับ ส่วน สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้เป็น ของตัวเองนะครับอันนี้ก็จะพอเห็นแล้วว่า คนนี้เนี่ยมีหนี้เยอะนะหนี้หนี้เยอะกว่าของตัวเองนะครับหนี้ส่วนไหนก็กระจุกอยู่ที่หนี้บ้านนะครับลองดูยอดมูลค่าบ้านสามล้านห้ายอดหนี้สามล้านสาม ก็พอสันนิษฐานได้ครับว่าบ้านนี้เพิ่งซื้อนะเนี่ยบ้านใหม่นะครับเพราะยังยังผ่อนไปไม่เยอะเลยนะครับมูลหนี้ก็ยังเหลือเยอะอยู่ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของงบดุลครับว่าก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าลองทำดูครับ จะทำใน Excel เขียนบนกระดาษอะไรเงี้ยก็ได้ นะครับก็อย่างน้อยจะได้เห็นทำสักปีละครั้งเป็นอย่างน้อยครับจะได้เป็นการอัปเดตตัวเองว่าตอนนี้สินทรัพย์อะไรเราอยู่ตรงไหนนะครับบางที ยกตัวอย่างเช่นเราไม่ได้เป็นตัวคนเดียวแล้วเรามีสามีภรรยาหรือเรามีใครที่ ถ้าเราเป็นอะไรไปเขาต้องมาจัดการสินทรัพย์แทนเราอย่างเงี้ยอย่างน้อยการได้เขียนงบดุลเชื่อไหมครับว่ามันก็เป็นประโยชน์นะครับมันเป็นเหมือนบัญชีสินทรัพย์ที่บอกว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรไว้บ้าง นะครับจะได้ไม่หลุดบางทีเราไปซื้อกองทุนอะไรไว้เนี่ยเราเป็นอะไรไปขึ้นมา ไม่มีคนไปตามเอาเลยนะครับกองทุนมันก็อยู่อย่างนั้นต่อไปนะครับ ก็ลูกหลานหรือคนข้างหลังก็แทนที่จะได้ใช้ประโยชน์จากมันก็เสียโอกาสตรงนั้นไปนะครับ